สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องรหัสภูมิรัฐ ถ้าชอบการวิเคราะห์ที่จัดเป็นระบบ กดไลค์ กดติดตามรหัสภูมิรัฐ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อคำชมเนี่ยไม่ได้มาจากมิตรประเทศ แต่มาจากผู้ผลิตอาวุธเองโดยตรง ในโลกของความมั่นคงที่มันค่อนข้างตึงเครียดเนี่ยนะครับคำพูดแค่ประโยคเดียวจากคนที่รู้จักข้อจำกัดของอาวุธดีที่สุด อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าเอกสารสมรรถนะทั้งปึกเลย
ใช่เลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับกองทัพอากาศไทยของเรา เมื่อเกาหลีใต้ผู้สร้างเครื่องบิน T-50 ออกมายอมรับว่าไทยสามารถดึงศักยภาพของมันออกมาได้อย่างเต็มที่
ครับคำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ เขาชมว่าอะไร แต่คือคำชมนี้กำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งของไทยในสมการอำนาจของเอเชียไปอย่างไร งั้นวันนี้ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ มีแกนหลักๆ อยู่สัก 3-4 ประเด็น 1 เลยคำชื่นชมจากเกาหลีใต้เนี่ยมีความหมายมากกว่าแค่คำยกย่องทั่วไป
เพราะมาจากผู้ผลิตเอง
ใช่ครับ มาจากผู้ผลิตที่รู้ลึกรู้จริง ถึงขีดจำกัดและความสามารถที่ซ่อนอยู่ของ T50 มันเลยเป็นการรับรองเรื่องความสามารถในการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่การตลาด
ประเด็นที่ 2 ก็น่าสนใจค่ะ คือหัวใจของคำชมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องบิน แต่อยู่ที่คนและระบบที่อยู่เบื้องหลัง ก็คือนักบินไทย โครงสร้างการฝึกที่เข้มข้น แล้วก็วิธีคิดเชิงยุทธศาสตร์ที่ปรับให้เข้ากับบริบทของภูมิภาคเราโดยเฉพาะ
ครับ และ 3 การยอมรับในระดับนานาชาติแบบนี้กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของไทยจากเดิมที่เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ
กลายเป็นผู้ใช้งานระดับมืออาชีพ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือ แล้วก็น้ำหนักของไทยบนเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ และสุดท้าย ความน่าเชื่อถือนี้ไม่ใช่แค่รางวัล แต่เป็นเหมือนภาระและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นด้วย
ทุกการเคลื่อนไหวของไทยก็จะถูกจับตามองมากกว่าเดิม ซึ่งก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายในอนาคตเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อเท็จจริงพื้นฐานก่อนเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือเกาหลีใต้ ที่เป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ใช้งานเครื่องบิน T-50 เนี่ย ประเมินว่ากองทัพอากาศไทยสามารถใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ได้เต็มศักยภาพ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือ T-50 ก็ไม่ใช่เครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดคำชมนี้เลยไม่ได้หมายความว่าไทยมีของที่ดีที่สุด แต่หมายความว่าไทยรู้จักใช้สิ่งที่มีได้ดีที่สุด
ต้องขอเสริมในมิตินี้เลยนะคะว่า ในวงการทหารเนี่ยคำพูดจากผู้ผลิตมีน้ำหนักสูงมาก เพราะมันสะท้อนความเข้าใจในระดับวิศวกรรมและการออกแบบเลย
โอ้ ครับ
มันไม่ใช่แค่การบินได้ตามคู่มือนะคะ แต่คือการเข้าใจว่าขอบเขตของอาวุธอยู่ตรงไหน แล้วจะผลักดันขีดความสามารถนั้นไปได้ไกลแค่ไหน โดยไม่สร้างความเสี่ยงเกินจำเป็น นี่คือการยอมรับความเป็นมืออาชีพทั้งระบบเลยค่ะ ตั้งแต่นักบิน วินัยไปจนถึงโครงสร้างการสนับสนุนทั้งหมด
โอเคครับ พอเห็นภาพแล้วว่ามันสำคัญยังไง ทีนี้ในทางภูมิรัฐศาสตร์ล่ะครับ เรื่องนี้มันสำคัญต่อสมดุลอำนาจ และความมั่นคงในภูมิภาคยังไงบ้าง เพราะมันเหมือนกับเปลี่ยนสถานะของไทยจากเดิมที่อาจจะถูกมองเป็นเพียง ผู้บริโภคความมั่นคง
คือเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอก
ใช่ครับ ไปสู่การเป็นผู้มีส่วนร่วมในระบบความมั่นคงของภูมิภาคแทน
อือฮึ
ประเทศที่ถูกมองว่ามีความพร้อมในการปฏิบัติการจริงเนี่ยจะได้รับการประเมินที่ต่างออกไป มีพื้นที่ต่อรองมากขึ้น และก็ลดโอกาสที่จะถูกทดสอบจากฝ่ายอื่นด้วย
ใช่เลยค่ะ ในมุมสังคม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภาพลักษณ์ใหม่นี้มันสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นอำนาจรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องส่งเสียงดัง มันส่งผลให้การร่วมมือทางทหาร อย่างเช่นการซ้อมรบร่วม หรือการแลกเปลี่ยนข่าวกรอง มีความหมายลึกซึ้งขึ้น
หมายความว่าเราจะไม่ได้เป็นแค่ผู้เข้าร่วม
ถูกต้องค่ะ แต่จะเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพจริง ๆ ซึ่งมันจะช่วยสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคที่มหาอำนาจกำลังแข่งขันกันสูงมาก ประเทศที่ดูแลตัวเองได้ ก็จะมีอิสระในการตัดสินใจทางการทูตมากขึ้น
แน่นอนว่าสถานะที่สูงขึ้นก็ต้องมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงขึ้นเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ
ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทยจากนี้ไป จะถูกจับตาและตีความอย่างละเอียดกว่าเดิมมาก ความผิดพลาดเล็กน้อยที่เคยถูกมองข้าม อาจจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ได้
อันนี้คือภาระของความน่าเชื่อถือที่ต้องแบกรับไว้เลยนะคะ แล้วมันยังมีความเสี่ยงที่คำชมนี้อาจจะถูกตีความผิดไปจากเจตนาได้ด้วย
ยังไงครับ
คือประเทศเพื่อนบ้านหรือมหาอำนาจอาจจะมองว่านี่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงท่าที หรือการเลือกข้างทางการเมือง ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ผลลัพธ์ของการพัฒนาศักยภาพเพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้นเอง
อ๋อ
การสื่อสารและบริหารจัดการภาพลักษณ์ใหม่นี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เพื่อไม่ให้ความสำเร็จในการสร้างความพร้อมของเรากลายเป็นปัจจัยสร้างความหวาดระแวงในภูมิภาคไปค่ะ
ครับ และในทางปฏิบัติเลยครับ มันมีผลกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจหรือเสถียรภาพบ้างไหม คือความมั่นคงที่น่าเชื่อถือเนี่ย มันเป็นรากฐานสำคัญของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เมื่อประเทศสามารถดูแลน่านฟ้าแล้วก็อธิปไตยของตัวเองได้อย่างมั่นใจ มันก็ย่อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็ภาคธุรกิจ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังทำให้ไทยมีอิสระเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นในการกำหนดนโยบายต่างประเทศ โดยไม่ต้องผูกมัดตัวเองกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป
ผลกระทบมันยังลงลึกไปถึงระดับสังคมด้วยนะคะ มันสร้างความภาคภูมิใจและความมั่นใจภายในชาติ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันตอกย้ำว่าการลงทุนพัฒนาคนแล้วก็ระบบอย่างต่อเนื่องเนี่ย ให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่าการซื้อเทคโนโลยีราคาแพงเพียงอย่างเดียว
อืม เป็นบทเรียนที่เอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่นได้ด้วย
ได้เลยค่ะ สามารถนำไปปรับใช้กับการพัฒนาในด้านอื่น ๆ ของประเทศได้เช่นกัน
พอเราเห็นภาพรวมทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว ผมอยากจะชวนมองไปข้างหน้ากันบ้างครับ จากข้อมูลที่มีตอนนี้ก็คงยังไม่พอจะสรุปแบบฟันธงได้หรอกครับ แต่ถ้าให้ลองวาดภาพฉากทัศน์ในอนาคตที่เป็นไปได้ มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนได้บ้าง
อาจจะมองได้เป็น 3 ฉากทัศน์หลัก ๆ นะคะ ฉากทัศน์ A ซึ่งเป็นภาพที่ดีที่สุดคือ การลดความแรงแรงอย่างมีเสถียรภาพ
Control de-escalation
ใช่ค่ะ สัญญาณที่เราจะเห็นก็คือ 1. ไทยยังคงรักษาความเป็นมืออาชีพ และก็ท่าทีที่ไม่แสดงออกถึงการคุกคาม และ 2 ก็คือได้รับเชิญให้มีบทบาทนำในการฝึกร่วม หรือวางมาตรฐานความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคมากขึ้น
แล้วผลลัพธ์ของฉากทัศน์นี้คืออะไรครับ
ผลลัพธ์หลักก็คือสถานะของไทยในฐานะเสาหลักแห่งเสถียรภาพในอาเซียนจะชัดเจนขึ้น เพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูตอย่างเงียบๆค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วฉากทัศน์ B ล่ะครับ เป็นยังไง
ฉากทัศน์ B จะมีความท้าทายมากขึ้นค่ะ คือความตึงเครียดต่อเนื่องและแรงกดดัน หรือ sustained tension
อืม
ทางทหารที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น 2. ประเทศเพื่อนบ้านบางส่วน อาจจะเริ่มเร่งพัฒนากองทัพของตนเอง โดยอ้างอิงขีดความสามารถของไทย
เหมือนการถ่วงดุล
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผลลัพธ์หลักคือ ไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์ทางการทูตที่ซับซ้อนขึ้น ต้องรักษาสมดุลอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ถูกดึงเข้าไปในเกมการแข่งขันของมหาอำนาจ
ฟังดูน่ากังวลนะครับ แล้วฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด หรือฉากทัศน์ C ล่ะครับ
มีค่ะ และเป็นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือ อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนำไปสู่การบานปลายหรือ unintended escalation
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ค่ะ สัญญาณอาจจะมาในรูปแบบของเหตุการณ์กระทบกระทั่งบริเวณชายแดน หรือการล้ำน่านฟ้า แล้วนานาชาติคาดหวังการตอบสนองที่เป็นมืออาชีพจากไทยในระดับที่สูงมาก หรืออีกสัญญาณคือ การซ้อมรบของไทยถูกตีความอย่างผิดๆจากฝ่ายอื่น
ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ความน่าเชื่อถือจะกลายเป็นดาบสองคมเลยค่ะ คือการตอบสนองที่นุ่มนวลอาจถูกมองว่าอ่อนแอ แต่การตอบสนองที่แข็งกร้าวก็อาจถูกมองว่าก้าวร้าว เสี่ยงต่อการขยายความขัดแย้งได้
เป็นภาพอนาคตที่ต้องรอบคอบอย่างสูงในการรับมือจริง ๆ ครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกขั้น ลองสมมุติตัวเองอยู่ในสถานการณ์จริงกันดูบ้างดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
สถานการณ์แรก ถ้าเกิดมีอากาศยานทางทหารของประเทศเพื่อนบ้านรุกล้ำน่านฟ้าโดยไม่เจตนา เราควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไรเด็ดขาดครับ
เป็นสถานการณ์ทดสอบที่ดีมากเลยค่ะ สิ่งที่ควรทำนะคะ คือปฏิบัติตามขั้นตอนมาตรฐานสากลในการสกัดกั้นอย่างสุขุมและเป็นมืออาชีพสุด
ครับ
สื่อสารผ่านช่องทางที่มีอยู่เพื่อลดความตึงเครียด เป้าหมายคือการแสดงให้เห็นถึงการควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ใช่การแสดงความก้าวร้าว
แล้วสิ่งที่ไม่ควรทำเหรอครับ
สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง คือตอบโต้อย่างรุนแรงทันที หรือใช้สื่อเพื่อประณามก่อนที่จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง การกระทำแบบนั้นจะทำลายภาพลักษณ์เป็นมืออาชีพที่สร้างมาทั้งหมดเลยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นอย่างเช่น มีมหาอำนาจเสนอขายอาวุธที่ล้ำสมัย แต่มาพร้อมกับเงื่อนไขทางการเมืองที่ผูกมัดล่ะครับ
โอ้โห นี่คือบททดสอบเลยค่ะ สิ่งที่ควรทำคือประเมินข้อเสนอตามความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศอย่างแท้จริง ต้องคำนึงถึงความสามารถในการบำรุงรักษา แล้วก็พัฒนาบุคลากรในระยะยาว ไม่ใช่แค่ความทันสมัยของเทคโนโลยี
แล้วสิ่งที่ไม่ควรทำล่ะครับ
คือการตัดสินใจซื้อเพียงเพราะแรงกดดันทางการเมืองหรือภาพลักษณ์
เพราะจะทำให้เรากลับไปสู่วงจรเดิม
ใช่ค่ะ คือการมีอาวุธแต่ไม่สามารถใช้ศักยภาพได้เต็มที่ ซึ่งมันสวนทางกับบทเรียนจากเรื่อง T50 เลย
สถานการณ์สุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะใกล้ตัวที่สุด คือกระแสสังคมในประเทศเราเองนี่แหละ ที่เรียกร้องให้แสดงท่าทีทางทหารที่แข็งกร้าวขึ้น จากความเชื่อมั่นที่ได้รับมา
ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมากค่ะ
เราควรจะทำยังไงดีครับ
สิ่งที่ควรทำคือทางสื่อสารสาธารณะให้เข้าใจว่าความสามารถที่แท้จริงคือการป้องกันประเทศ และรักษาเสถียรภาพ ไม่ใช่เพื่อการข่มขู่หรือสร้างความขัดแย้ง ต้องย้ำว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคือวินัยและความพร้อม ไม่ใช่การแสดงอำนาจ
แล้วสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยคืออะไรครับ
คือการนำคำชมจากต่างชาติมาเป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยม หรือเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศให้ก้าวร้าวขึ้น เพราะนั่นจะเปลี่ยนสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ อย่างความน่าเชื่อถือให้กลายเป็นหนี้สิน คือการถูกมองเป็นภัยคุกคามทันทีเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเราสามารถสรุปบทเรียนสำคัญได้สัก 3 ประการนะครับ 1. ศักยภาพที่แท้จริงของกองทัพไม่ได้วัดกันที่ราคาของอาวุธ แต่วัดกันที่คุณภาพของคน ระบบการฝึก แล้วก็วิธีคิดที่อยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
2. การยอมรับในเวทีโลกได้ยกระดับตำแหน่งของไทยขึ้น ก็จริง แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบในการรักษามาตรฐาน และบริหารความคาดหวังที่สูงขึ้น
อืม
ออกไป
ขออนุญาตปิดท้ายด้วยมุมมองที่นุ่มนวลและสร้างสรรค์ขึ้นอีกนิดนะคะ ในท้ายที่สุดแล้ว ความพร้อมในระดับสูงสุด คือความพร้อมที่ช่วยป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ ความเชื่อมั่นที่ได้รับมา จึงควรถูกมองเป็นเครื่องมือในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และรับประกันสันติภาพ ซึ่งเป็นความมั่นคงที่แท้จริงสำหรับทุกคนค่ะ